ครับสวัสดีครับผมศน.จิ๊บ ท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะ มารีวิวตัดผมตนเองนะครับ ที่ร้านจิ๊บเฮคัทถนัดซอยนั่นเอง ในส่วนตอนนี้นะครับผมก็จะเริ่มต้นด้วยนะครับการใช้หวี นะครับ ใช้หวีแล้วก็ใช้ตัวรองเบอร์สองหลังจากนั้นก็ จะเชื่อมด้วยนะครับตัว ศูนย์จุดห้า รองขึ้นไปนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ โดยใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนไถในส่วนที่ เส้นผมมัน เกินมานะครับเส้นผมที่มัน ได้ระยะไม่เท่ากัน
ค่อยๆถ่ายช้าๆค่อยๆรอบๆถ่ายรอบช้าๆ
เราใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้หวี หวีอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ใช้กระจกส่องดูนะครับส่องดูว่าตรงไหนที่มัน ไม่เสนอไม่เสมอกัน ไม่เท่ากัน เราก็จะค่อยๆไล่นะครับ การตัดผมตนเองนั้นก็คือมันต้องใช้ทักษะและประสบการณ์นะครับ
เท่ากันแล้วครับทีนี้เราก็จะใช้ตัว
ที่จะมาช่วย เรานะครับเมื่อทำเสร็จนะครับก็ เราก็จะใช้ไดร์เป่านะครับอันนี้ก็เป็นการตัดผมให้กับตนเองนะครับถือว่า ประสบการณ์นะครับช่วยได้เยอะนะครับ ประสบการณ์ช่วยได้เยอะก็ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน เป็นตัวอย่างนะครับหรือว่า มาแบ่งปัน มาแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่เลิกทำงานมานะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับผมจะมาพูด ครับก็ขอสวัสดีครับ